เอาแล้วเนี่ยทีนี้ยุ่งกันใหญ่แล้ว ไม่ใช่เรื่องก็เป็นเรื่องจนได้นะครับสำหรับชาวเขมรทั้งหลายนะครับโง่ไม่มีวันที่สิ้นสุด สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องส่องเอเชียทุกท่านนะครับก่อนที่จะมารับชมข่าวสารกันวันนี้นะครับป๋าขอรบกวนท่านทั้งหลายช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องป๋าด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะฮะ เอาละสำหรับวันนี้ทำไมป๋าจะต้องขึ้นมาว่าเอาละวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วทีนี้นะครับด้วยความไม่น่ารักของคนเขมรรวมถึงความโง่เขลา ของชาวเขมรนะฮะ คืออย่างนี้ครับหลังจากที่ถ้าเราทบทวนเท้าความไปถึงอดีตเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ว่าประเทศไทยหรือสยามประเทศเนี่ยเคยปกครองเขมรมาก่อน นะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือได้รับการปกครองของคนเวียดนามเช่นเดียวกันคือแต่ก่อนที่เวียดนามจะเข้ามาปกครองเขมรเนี่ยนะครับสยามเนี่ยเคยฟาดเรียบกันมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสปป.ลาวก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเขมรก็ดีแต่ตอนหลังไปไปมาๆนี่นะครับเขมรนี่ก็เป็นไงครับ ก็ไปติดต่อกับทางเหงียนนะครับคือทางเวียดนามว่าไม่อยากจะอยู่ภายใต้การปกครองของไทยแล้วนะครับเนื่องจากว่าไทยเนี่ยเอารัดเอาเปรียบนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เลยไปยุให้เวียดนามเนี่ยมาชิงเมืองไปนะครับเวียดนามก็บ้าจี้ตามมาครับมาตีเมืองคืนนะครับเอาชนะไทยได้ตอนนั้นเอาชนะกองทัพของชาวสยามได้เวียดนามก็มาเข้าครองหมดเลยนะครับทางเขมรปกครองกันอยู่ประมาณ2ปีนะครับชาวเขมรก็วิ่งมาหาไทยบอกว่าทนไม่ไหวกับการกดขี่ของชาวเวียดนาม อยากจะอยู่ภายใต้การปกครองของไทยซะมากกว่านะครับเพราะอย่างน้อยวัฒนธรรมก็ใกล้ๆกันนะครับปรากฏว่าชาวสยามเนี่ยก็ยกพลนะครับกว่า 20 หมื่นไปตีเอาเวียดนามคืนไปตีเอาเขมรคืนจากเวียดนาม พอไปตีเสร็จแล้วอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งครับ มันเบื่ออีกแล้วนะครับมันบอกโอ้ไม่ไหวเว้ยอย่างนี้เราไม่เอาดีกว่าเราไปพึ่งพาเวียดนามอย่างเก่าดีกว่านะครับปรากฏว่านะครับเขมรก็ไปติดต่อเวียดนามบอกว่าไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้จริงๆเลยนะ เราขออยู่กับเวียดนามอย่างเดิมดีกว่า ทีนี้เวียดนามเองก็เริ่มชักสงสัยเริ่มเอ๊ะขึ้นมาแล้วว่าเอ๊ะอะไรของมึงวะใช่ไหมเวียดนามก็เลยนะครับส่งตัวแทนมาพบกับกษัตริย์เราที่สยามนะครับมาพูดคุยกันว่าที่ตกลงนี่เรามาลบกัน2ครั้งเนี่ยเรามาลบกันเพื่ออะไร เราลบกันเพื่อเขมรเนี่ยนะครับสยามก็บอกก็นั่นนะเด็เราจะรบกันทำไม ก็มีข้อตกลงกันเกิดขึ้นว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราช่วยกันตีกันแล้วกันนะครับส่วนหนึ่งก็เวียดนามเอาไปปกครองอีกส่วนหนึ่งสยามประเทศขอปกครองเอง นะครับโดยเราขอปกครองนะครับพระตะบองศรีโสพลนะครับแล้วก็ประจันทคีรีอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไปปกครองกันเหมือนเดิมเกาะกงอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นของเราไป ในเงื่อนไขจะเป็นอย่างนั้นนะครับเวียดนามเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหานะสำหรับสยามเนี่ยเขาขออย่างเดียวก็คือ ขอให้เขมรเนี่ยส่งเครื่องราชบรรณาการเนี่ยนะครับ ให้กับทางเวียดนามทุกๆ3ปี ทางสยามประเทศก็บอกไม่มีปัญหานี่ใช่ไหมก็คุณก็ปกครองส่วนของคุณไปตรงนั้นคุณก็เอาไปที่แต่ส่วนของเรานี่นะครับเราก็ปกครองของเราตรงนี้ จริงไหมครับแล้วเราขอเรื่องการสถาปนากษัตริย์ของเขมรเท่านั้นเองแล้วเราจะรักษาเอาไว้เหมือนเดิมซึ่งเวียดนามก็บอกว่าไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันงั้นเรามาจับมือกินเขมรกันดีกว่าก็สุดท้ายแล้วนะครับทั้งเวียดนามนะครับก็ไปตีเอาเมืองที่เขาตกลงกับทางสยามไว้จนกระทั่งสำเร็จตอนนั้นนะเขมรนี่วิ่งมาหาสยามประเทศวิ่งแบบแทบเป็นแทบตายเลยนะครับบอกว่าตอนนี้โดนเวียดนามรุมตีรุมกินโต๊ะแล้วตอนนี้ให้สยามประเทศเข้าไปช่วยสยามบอกว่าช่วยไม่ได้หรอกมึงทำตัวมึงเองมึงอยู่ตรงนี้มึงอยู่แบบนี้จงอยู่เป็นขี้ข้าเขาอย่างนี้ดีกว่า นะครับจากนั้นมาก็เวียดนามก็ได้ไปปกครองส่วนหนึ่งแล้วก็เลยมาปกครองส่วนหนึ่งนะครับส่วนเวียดนามก็นะครับไปปกครองไปปกครองมาก็เอาเฮงสำรินขึ้นมาเป็นผู้นำประมาณนี้เรื่องมันคือแบบนี้นะฮะไตเติ้ลเรื่องนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับที่เขมรโดนอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะครับเนื่องจากว่าเขมรนะครับ ไปก๊อปปี้วัฒนธรรมของชาวจีนแล้วก็ไหลมาถึงเวียดนาม โดยชาวโซเชียลเขมรนี่นะครับไอ้พวกคลั่งกำแพงเนี่ยนะฮะมันก็บอกว่าวัฒนธรรมของเวียดนามหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับก๊อปปี้ไปจากเขมร ก๊อปปี้ไปจากกำแพงของเขามาเที่ยวบ้านเขาไปเก็บภาพของเขาแล้วไปปลอมเป็นของเขาเป็นของเวียดนามเองซึ่งชาวเขมรนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยย้ำนะครับในโลกโซเชียลเนี่ย เขาไม่ยอมนะครับเขาก็ด่าคนเวียดนามโอ้โหก็จุยใจก็รู้อยู่สันดานเขมรนะครับอะไรที่เป็นเรื่องโง่ๆนี่เขมรนี่แม่งโคตรถนัดเลยนะฮะแม่งก็ด่าเวียดนามด่าจนกระทั่งมันเกิดเรื่องขึ้นมาคือแนวชายแดนที่เขมรติดกับเวียดนามเนี่ย วันนี้เนี่ย คนเขมรเนี่ยขายที่ขายทางให้กับคนเวียดนามไปเกือบหมดแล้วนะครับตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย แล้วเวียดนามเองก็เข้ามาสร้างศาลเจ้าเข้ามาประกอบพิธีกรรมนะครับตามประเพณีรูปแบบของชาวเวียดนามคนเขมรก็ไม่ยอมนะครับร้องให้รัฐบาลเอาที่ดินคืน ไอ้เฮียรัฐบาลก็บอกเอามึงไปขายกันเองแล้วมึงจะมาให้กูไปเอาคืนได้ยังไงกฎหมายเขาก็มีอยู่นะคนเขมรก็บอกไม่ได้แล้วงี้เราวัฒนธรรมของคนเขมรจะเสียหายอีกหน่อยเราจะถูกกลืนชาติความจริงแล้วเขมรนี่โดนกลืนชาติไปนานแล้ว นะครับโดนกลืนชาติโดยชาวต่างชาติโดยกลืนชาติโดยฝรั่งเศสเวียดนามสยามมึงเคยโดนมาหมดแล้ววันนี้มึงยังจะตกใจอะไรอีก แต่วันนี้นะครับตระกูลฮุนก็กลืนชาติเขมรลงกระเป๋าตัวเองหมดแม้กระทั่งสีหมุนีแล้วพร้อมคุณแม่เนี่ยโดนหมด นะครับเขมรเพิ่งมาตกใจนะครับเพิ่งมาตกใจว่ากลัวจะเสียเมืองนะครับปรากฏว่าฮุนเซนไอ้รัฐบาลฮุนเซนก็เงียบไปเรื่องนี้ปล่อยให้ตามแนวชายแดนไปทะเลาะกันเอง ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะครับชาวเวียดนามเนี่ยก็เพิ่งจะหูตาสว่างบอกโอ้โหนี่กูคบกับมึงมาตั้งนานนี่กูเพิ่งรู้ว่ามึงเหี้ยขนาดนี้ กูเพิ่งจะรู้ว่ามึงเลวได้ขนาดนี้ก็เลยหันมาเชียร์ไทย นะครับเริ่มหันมาเชียร์ไทยตั้งแต่เคมชุดไทยก็บอกนี่มันชุดของไทย มึงไปปลอมเข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งชาวโซเชียลของเขมรก็ออกมาโอ้โหทีนี้ขี้ฟันกันเต็มเลยน้ำลายกระจายทีนี้นะครับจนกระทั่งไปไปมามาวันนี้ นะครับโซเชียลเขมรหลายต่อหลายคนนะครับเริ่มเข้าใจไทยแล้วก็ลักษณะเหมือนว่ามาจับมือกันดีกว่าไหมแดกแม่งต่อเหมือนเดิม กินแม่งต่อนะครับไม่ให้เขมรแม่งมีอยู่ในแผนที่นี้เราจะเหลือแค่อะไรครับจะเหลือแค่เวียดนามประชิดอยู่กับไทย อย่างนี้ดีกว่าไหมจะได้ไม่มีปัญหาเอากลับไปเหมือนเดิมนักประวัติศาสตร์ไอ้พวกโซเชียลชาวเวียดนามเขาก็แห่ไปดูประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงก็เหมือนกับที่ป๋าเล่านี่แหละนะครับก็หลอกให้เราไปตีกับเวียดนามหลอกให้เวียดนามมาตีกับเราทุกวันนี้เขมรหลอกให้จีนไปตีกับอเมริกาแล้วก็ไปหลอกอเมริกาให้มาตีกับจีนเนี่ยใช้วิธีการเดิมๆทั้งนั้นเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับชาวโซเชียลเวียดนามก็แห่นะครับเชียร์ไทยบอกว่าเฮ้ยพร้อมยังเอาไหมเอาแม่งสักทีนึงนะครับเอาให้แม่งสิ้นชาติเลยแต่ว่าเผอิญก็คนไทยก็ขึ้นไปคอมเมนต์เหมือนกันนะครับก็บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปล่อยให้ธรรมชาติลงโทษทุกวันนี้มันก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่กันอยู่แล้วทุกวันนี้ผู้นำมันก็ขายชาติขายบ้านเมืองกันหมดแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่มีแผ่นดินอยู่กันเองอะไรแบบนี้นะครับในคอมเมนต์ที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยนะคือคนเวียดนามเขาเริ่มรังเกียจคนเขมรแล้ว เขาเริ่มรังเกียจแล้วคือไอ้คนนี้แม่งคบไม่ได้ไอ้ประเทศนี้คบไม่ได้จริงๆนะอะไรที่เรื่องโง่ๆนี่เขมรนี่เขาขอจองเลยเป็น number one เลยนะครับอะไรที่เป็นเรื่องโกหกเนี่ยเขมรบอกอุ้ยต้องของเราเลยนะเป็นของคนอื่นไม่ได้ถ้าเรื่องโง่เรื่องควายนี่ต้องของเราเท่านั้นนะอีกหน่อยเราจะสลักเรื่องโง่เรื่องควายอยู่ในกำแพงของเราให้เป็นประวัติศาสตร์สืบลูกสืบหลานไปอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ชาวเวียดนามก็ไม่พอใจ นะครับไม่พอใจเขมรนับวันนับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ มีการไปทำร้ายนะครับชาวเวียดนามที่ไปซื้อที่ซื้อทางอยู่ในเขมรเนี่ยก็เริ่มไปทำร้ายเขาเริ่มไปนะครับคุกคามโรงเจไอ้ที่เขาไหว้จงไหว้เจ้าเนี่ยก็เริ่มไปคุกคามเขาอะไรเขาเริ่มมีเก็บค่าคุ้มครองมีนู่นมีนี่กฎหมายเขมรทำอะไรไม่ได้ครับ กฎหมายเขมรทำอะไรไม่ได้ยกเว้นว่าคนเวียดนามที่ไปอยู่ในเขมรเนี่ย ทุกวันนี้ต้องทำใจ อย่างเดียวครับแล้วไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้นะครับเขมรก็ปล้นกินหากินปล้นกินนะครับกับชาวเวียดนามเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะฮะผมเชื่ออยู่อย่างเดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยเวียดนามจะต้องมีปัญหากับเขมรจากชนิดที่เรียกว่ารัฐต่อรัฐเลยทีนี้เราจะซวยนะครับ เอาละครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเวียดนามกันแล้วกันนะครับก็พยายามเชียร์เยอะๆนะครับคอมเมนต์ของเวียดนามพยายามปั่นขึ้นมาเยอะๆว่าตกลงนี่เราขอความร่วมมือจากไทยเฉือนแม่งออกเป็น2ชิ้นเลยดีกว่าไหมนะครับเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นจริงได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับเมื่อแรงเชียร์แม่งเยอะมหาศาลพอแล้วก็เรื่องของความเหี้ยความชั่วของเขมรเนี่ยเริ่มหนักพอนะครับผมอยากจะให้แม่งไปทำร้ายเขาอะนะครับมันจะได้เกิดเรื่องนะครับพอเกิดเรื่องปุ๊บเราก็จะหาเรื่องชิงเมืองแม่งมาได้ นะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับก็ลองพิจารณากันดูพี่น้อง FC คนไหน มีความเห็นยังไงว่าเราสมควรร่วมมือกับเวียดนาม ชิงเมืองแม่งแล้วแบ่งกันปกครองคนละครึ่งดีไหมนะครับส่วนเขมรนี่นะครับพอเราชิงสมมุติว่าชิงมาได้แล้วคนเขมรเวียดนามจะเอาหรือไม่เอาไม่รู้นะฮะส่วนประเทศไทยจะเก็บพระตะบองจะเก็บประจันตเขตอะไรเนี่ยนะไอ้เกาะกงไอ้ ประจันตคีรีขันธ์อะไรนั่นน่ะนั่นหลายหลายจังหวัดนั่นศรีโสพลอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดไทยได้คืนมาคนไทยจะไม่เอาเขมรนะฮะเราจะเอา 3-4 จังหวัดนี้ไว้เลี้ยงหมา เราจะเลี้ยงหมาอย่างเดียวครับนะคนไม่ต้องอยู่คนเขมรไม่ต้องอยู่นะครับพี่น้องมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ว่ากันมาดูนะครับเอากันให้เต็มที่แล้วไม่ต้องเกรงใจกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจจะสนับสนุนรายการป๋าก็สามารถที่จะสแกน QR code หรือไม่ก็มีปุ่มขอบคุณอยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ